สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ทุกรุ่นรวมกันครับประมาณสี่ร้อยคันถ้าคุณนับเฉพาะอัลติสนะครับเรามีสต็อกแน่นๆประมาณห้าสิบคันครับสาขาสองมีจอดอยู่สิบกว่าคันนะครับโกดังสามนี่จอดอยู่ประมาณสิบกว่าคันนะแล้วก็ที่สาขาหนึ่งนะครับก็มีจอดเยอะเหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะพาไล่เรียงนะครับมีการจัดรถใหม่ด้วยนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตพวกแคมรี่กันเหมือนกันแคมรี่อยู่แถวหน้าแล้วนะครับเรียงกันไปถึงนู่นเลยกลางซอยนะครับอัลติสอยู่แถวหลังนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาพี่มารับชมนะครับอัลติสพร้อมใช้และเข้าใหม่นะใครรออัลติสครับราคาเริ่มต้น สองแสน กว่าบาทคลิปนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะเดี๋ยวขอดูคันนี้ก่อนน่าจะ สองแสน ปลายๆนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานครับอัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะนะครับยังเป็นโฉมแบบก่อน Minor Change อยู่ครับทะเบียน หนึ่งเจ็ดสี่แปด ครับแต่สภาพดีเลยอันนี้คือแรกรับเข้าใหม่นะนะครับแม็กสิบหกนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี Dual วี วี ที ไอ ใครหาอัลติสราคาประหยัดครับมาจัดคันนี้ได้นะแล้วเดี๋ยวใครรอนะครับไฮบริดนะใครรอ gen ใหม่นะสีขาวสีบลอนด์นะครับมีสีดำไฮบริดเข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็จะมีถ้าใครรอไมล์น้อยๆนะครับมีนะครับตอนนี้มีไมล์หลักหมื่นนะ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น ห้าหมื่น มีนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับเบอร์นี้ ไลน์ ไอ ดี นี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กผู้จัดการสายขายใครสนใจอัลติสมือสองนะครับทักมาปรึกษากันได้หรือใครจะเข้ามาดูที่ร้านนะครับทัก ทางเบอร์โทรนะครับหรือ ไอ ดี ไลน์มาก่อน เดี๋ยวผมจะออกไปต้อนรับนะครับแล้วพาพี่ๆไปเลือกชมคันที่เป็น tier หนึ่งในใจผมอะคันที่คุ้มค่าที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาดูกันเนาะส่วนคันนี้ครับตามที่แจ้งไปทะเบียนหนึ่งเจ็ดสี่แปดครับรถสวยน่าใช้ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะไมล์ประมาณ สองแสน ครับ สองแสนสอง นะติดไมล์เยอะนิดนึงนะแต่ราคามันดีนะราคามันอยู่ประมาณ สองไปปลายๆนะตอนนี้ราคายังไม่เคาะครับแต่แอบถามนายมาน่าจะสองไปปลายๆนะใครสนใจคันนี้มาจัดได้ครับถ้าสองไปปลายก็ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ ห้าหกพันมั้ย นะผ่อนประมาณ ห้าพัน นะครับผ่อนประมาณ ห้าพัน ห้าพัน นิดๆนะไม่ถึง หกพัน แน่นอนนะครับถ้าสองสมมตินะสองแปดเก้า สองเก้าเก้าประมาณเนี่ยมันก็จะผ่อนประมาณ ห้าพัน ห้าพันสองร้อย ไม่เกินนี้นะครับใครหาอัลติสครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปีสิบหกสภาพดีนะไมล์ สองแสนสองหมื่น นะครับแต่อัลติสเนี่ยมันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเรื่องความอึดคุ้มทนนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดคุ้มทนนะครับอ่า ก็สามารถมาจัดได้วิ่งได้เป็นล้านนะครับพี่พี่แท็กซี่วิ่งกันเป็นล้านโลนะลำโพง tweeter ด้านบนมีให้ครับเกียร์อัตโนมัติซูเปอร์ ซี วี ที นะครับเจ็ด speed นะ change แบบ Feel Shiftronic ได้พวงมาลัย multifunction นี่คือแรกรับครับเดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้นะแรกรับยังสวยขนาดนี้เลยนะเดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพสวยกว่านี้แน่นอนใครสนใจคันนี้ครับใน rate นะ สองไปปลายนะครับผ่อนสัก ห้าพัน ห้าพันสองร้อย อะไรประมาณนี้มาจัดคันนี้ได้นะครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานเลยมาแล้วเดี๋ยวผมพาพี่ๆครับมารับชมนะครับอัลติสครับโซนพร้อมใช้กันก่อนนะเดี๋ยวเราดูโซนพร้อมใช้ตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปด้านในฝ่าย service ครับมีโซนที่เขาเรียกว่ารถเข้าใหม่นะตอนนี้ไมล์น้อยสุดที่เข้ามาไมล์สามหมื่นติดจองไปแล้วนะครับมีไมล์ห้าหมื่นนะครับมีไมล์ห้าหมื่นนะใครสนใจไมล์ห้าไมล์ห้าหมื่นนะครับทักมาได้เป็นปียี่สิบเบาะดำคอนโซลดำด้วยมาเดี๋ยวพาดูโซนนี้ก่อนนี่คันนี้ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G สีขาวครับปียี่สิบนะ ปียี่สิบครับเบาะภายในจะเป็นสีดำคอนโซลรถสีดำนะครับก็ใครชอบที่ภายในที่มันเป็นดูเป็นทรงสปอร์ตเนาะสีดำนะครับแล้วก็ดูแลสั่งง่ายนะครับมาจัดได้นะไมล์ประมาณแสนสามครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ปียี่สิบแท้ๆครับเป็นรถหน่วยงานครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ทะเบียนสามสามศูนย์สอง สเปคเนี่ยผมมีสองคันนะราคาเท่ากันเลยสี่เก้าเก้าทั้งคู่นะครับไมล์แสนสามเท่ากันเด๊ะๆแต่แค่คนละทะเบียนนะครับใครสนใจอีกทะเบียนหนึ่งคุณทักมาครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดส่งรูปให้ดูเพิ่มเติม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวจะผ่อนประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับผ่อน แปดพันห้าร้อย นี่เจ็ดปีนะดอกเบี้ยประมาณ สี่จุดสี่เก้า ครับนะขอเครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B ครับได้ rate นี้แน่นอนและทุกคันครับที่เพชรยนต์เราตรวจรถให้คุณนะครับสองร้อยสิบห้าจุดโดยชิคครับตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีให้นะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ครับผลตรวจสองร้อยสิบห้าจุดแล้วเขาจะประเมินเป็นเกรดเป็นดาวให้คุณนะครับสนใจทักมาได้ครับหารถมือสองสักคันนะครับเราใช้อีกนานนะไม่ได้ใช้สองเดือนไม่ได้ใช้สองปีครับเราใช้อีกสิบปีสิบห้าปีคุณเลือกทั้งทีเลือกที่ไว้ใจได้เลือกที่เพชรยนต์นะครับและคันไหนน่าใช้กว่ากันเดี๋ยวผมคัดให้ครับติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะ ไลน์ ไอ ดี มีแอดนำหน้านะครับอ่ะคันนี้นะครับที่บอกไปนะผ่อน แปดพันห้าร้อย เองปียี่สิบครับไมล์แสนสามเนาะส่วนคันนี้ครับเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับไมล์แสนหกนะ ราคาสี่เจ็ดเก้าผ่อนอยู่ แปดพัน แต่ถ้าใครอยากได้ปีสิบเก้าแบบเนี้ยแล้วไมล์น้อยกว่านี้ราคาเท่านี้ผมมีนะมันเข้าใหม่คันนึงอ่ะเป็นไมล์แค่แสนสามนะครับปีสิบเก้าได้สีขาวแบบเนี้ย หนึ่งจุดหก จี นะครับเบาะภายในยังเป็นสีเบจตัดดำอยู่เป็นสิบเก้าผลิตปลายปีอีกคันนึงมันราคาเท่ากันอะแต่ไมล์มันน้อยกว่า สามหมื่น โลครับนะใครสนใจเดี๋ยวผมก็จะเลือกคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาให้พี่ๆนะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ทะเบียนห้าศูนย์หนึ่งหกครับเป็น New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่นเอ่อคันนี้ขออภัย หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น ครับ Hybrid นะประหยัดน้ำมันครับยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับปียี่สิบเลยนะนะครับแบตเตอรี่ warranty อีกห้าปีเต็มครับเป็นรถหน่วยงานรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าครับได้เป็นสีออกเทาฟ้าเทาดำแล้วแต่คนจะเรียกนะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะแต่ว่าถ้าใน spec sheet มันก็จะเป็นสี grey อะมาเป็นสีเทานะครับเทาที่ไม่ใช่บลอนด์นะอ่ะก็ใครสนใจคันนี้ทักมาได้ครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย เก้าพัน ประมาณนี้ นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพัน นะห้าสองเก้านะได้ไฮบริดครับเบาะดำแล้วนะเบรกมือปรับไฟฟ้าครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะใครหารถอัลติสครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ประหยัดน้ำมันนะมันเป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี Dual วี วี ที ไอ ครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วปั่นไฟไปเก็บที่แบตนะมันเลยประหยัดพลังงานนะครับแล้วประหยัดน้ำมันมากยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรครับสนใจทักมาได้นะสำหรับไฮบริดครับไฮบริดมีหลายคันนะ มีไฮบริดมิดสีดำเข้ามาใหม่ไมล์ เจ็ดหมื่น ปียี่สิบเหมือนกันคันนั้นจะห้าห้าเก้าแล้วก็จะมีไฮบริดปียี่สิบเอ็ดนะครับที่ใหม่สุดเนาะแล้วก็มีไฮบริดปียี่สิบสองด้วยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ดีกว่ามีไฮบริดปียี่สิบสองเข้ามาใหม่ไมล์ออกมา หกเจ็ดหมื่นนะครับ ราคาอยู่หกเจ็ดเก้าปียี่สิบสองนะแบตเตอรี่ warranty เจ็ดปีเต็มนะครับไมล์หลักหมื่นเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าครับสภาพกริบเลย หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมนะครับล้อแม็กสิบเจ็ดมี cruise control นะครับมี blind spot นะฟังก์ชันครบให้คุณแล้วนะครับเบาะหลังพับได้มีแอร์หลังนะแม็กเท่ๆเลยนะตามรูปที่ให้ไว้ที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับใครสนใจนะไมล์น้อยครับเราได้ปีใหม่ๆแบบไฮบริดทักมาได้ครับรถน่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะน่าจะอยู่โกดังสามนะครับเลยขึ้นรูปให้ก่อนใครสนใจทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเอามาดูคันต่อไปคันนี้ครับ ปีสิบเก้านะสิบเก้าปลายปีนะคันนี้เป็น สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับราคาอยู่สี่แปดเก้านะผ่อนอยู่ แปดพันสามร้อย ถามว่าคันนี้คุ้มไหมถามสำหรับผมนะ ผมแนะนำให้ข้ามนะครับผมแนะนำให้ข้ามนะคันนี้นะครับก็แนะนำกันตามตรงนะ ส่วนคันต่อไปครับคันนี้ผมแนะนำนะไมล์ เจ็ดหมื่น ครับทะเบียนหนึ่งห้าสามศูนย์เป็นสิบเก้าผลิตปลายปีนะสิบเก้าผลิตปลายปีครับไมล์ เจ็ดหมื่น นะราคาสี่เก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็จะมีคันนึงเข้ามาใหม่ สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ เจ็ดหมื่น เหมือนกันแต่คันนั้นสี่แปดเก้านะล้อหลังจะถูกกว่านิดหน่อยนะใครสนใจไมล์ประมาณเนี้ย เจ็ดหมื่น ทักมาได้ครับเดี๋ยวส่งให้เลือกนะส่งให้ ให้คุณนะรับชมนะครับอัลติสมีเยอะครับที่เพชรยนต์นะตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มเนาะจนโซนจอดตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูที่ฝ่าย service ดีกว่าฝ่าย service นะครับมีจอดอีกเยอะเลยนะแล้วก็ใครรอแคมรี่นะครับทักมาได้แคมรี่เนี่ยจอดเรียงกันแบบนี้แหละคุณดูดิ แคมรี่มีเยอะมากนะครับมีประมาณสามสิบกว่าคันนะ เอ่อแล้วก็แอคคอร์ดก็มีเยอะเหมือนกันไปครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆครับไปรับชมฝ่าย service กันว่ามีอัลติสคันไหนที่มันน่าใช้กว่านะครับแล้วก็จะมีโฉม new นะผมมีราคาสี่ สี่สามเก้า สี่สี่เก้านะปีสิบเก้านะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทก็มีนะใครอยากได้อัลติสที่เป็นโฉม new นะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทมีแล้วนะย้ำนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทผมมีให้คุณแล้วนะครับสนใจทักมาได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง นี่คันนี้อีกหนึ่งคันครับที่น่าใช้หลุดจองมานะคันนี้ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดสมาร์ทปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับแบตเตอรี่ warranty ให้คุณอีกหกปีเต็มครับไม่ประมาณแสนสี่ทะเบียน ห หกเก้าศูนย์หนึ่ง นะเป็นไฮบริดครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรครับเบาะสีดำคอนโซลสีดำเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight เอ่อมีไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกให้คุณแล้วสีบรอนซ์สภาพดีครับรถหน่วยงานครับรถประจำตำแหน่งประวัติศูนย์ครับทุกคันเดี๋ยวตรวจรถให้สองร้อยสิบห้าจุดนะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เองแต่คุณได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ warranty แบตเหลือหกปีนะครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะคันนี้คุ้มครับราคาแค่ห้าหนึ่งเก้าอ่ะมันผ่อนแค่ แปดพันแปดร้อย แต่คุณได้ไฮบริดที่มันปียี่สิบเอ็ดเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับออกรถได้ทุกอาชีพนะไม่ว่าคุณจะอาชีพอิสระครับอาชีพค้าขายนะรับราชการนะครับรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทออกรถได้จริงนะครับขอเครดิตไม่ติดบูโรนะครับทักมาได้โทรมาปรึกษากัน ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้านะครับเบอร์นี้ครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมาดูอีกหนึ่งคันคันนี้ราคาประหยัดครับ สามแสน ต้นๆ อัลติสครับ หนึ่งจุดแปด นะคันนี้เป็น Altis หนึ่งจุดแปด e-Sport นะ หนึ่งจุดแปด e-Sport คันนี้ราคาดีครับราคาอยู่แค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เป็นปี สิบสี่ ที่ผลิตเดือนธันวานะออกป้ายแดงปี สิบห้า นะครับไมล์แสนสองเอง สามสองเก้า ครับฟรีดาวผ่อนอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับผ่อนอยู่แค่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะแล้วก็อัลติสถ้าคุณอยากได้โฉมประมาณเนี้ยนะคันนี้ทะเบียนห้าอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนดูเลขไมล์ก่อนห้าแปดสองหกนะห้าแปดสองหกนะครับเดี๋ยวผมขอดูเลขไมล์ก่อนจะได้บอกราคาคุณได้อ่าคันนี้ผมรู้แล้วคันนี้เป็นปีสิบแปด จดสิบเก้านะสิบแปดพวกนี้ก็ผลิตธันวาพฤศจิอะไรประมาณนี้นะสิบแปดปลายปีนะครับออกป้ายแดงปีสิบเก้านะทะเบียนห้าแปดสองหกครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วล้อแม็กสิบหกคันนี้อยู่สามแปดเก้าครับนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะนี่เขาเปิดเอาไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวปิดก็ได้นะครับอ่ะคันนี้สามแปดเก้านะฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะใครอยากได้โฉม minor change แบบนี้นะครับผ่อนสัก หกพันห้าร้อย มาจัดคันนี้ได้ฟรีดาวผ่อน หกพันห้าร้อย นะครับอ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้เก้าอะไรหกเก้าสี่สามนะหกเก้าสี่สามเดี๋ยวขอเช็คก่อน คันนี้อ๋อที่บอกไปนะครับเป็นปีสิบเก้านะคันนี้นะครับเป็นปีสิบเก้าปลายปีนะครับไมล์แสนสาม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันครับสีขาวสภาพดีนะสวยกริปเลยนะคันนี้รีวิวไปแล้วนะครับรีวิวเดี่ยวไปแล้วใครสนใจคลิปเดี่ยวคันนี้ทักมาเดี๋ยวส่งให้ดูนะครับคันนี้สี่เจ็ดเก้าผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน แปดพันหนึ่ง นะครับได้สีขาวครับปีสิบเก้าผลิตปลายปีรถสวยน่าใช้เลยไม่ผิดหวังครับคันนี้สนใจทักมาได้ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่อ่ะส่วนคันนี้ห้าสี่เจ็ดห้าเป็นไฮบริดที่ราคาถูกที่สุดครับแต่ถามว่าคุ้มไหมผมว่าเอาปียี่สิบเอ็ดไปเลยนะ คันนี้ไมล์แสนสาม หนึ่งจุดแปดไฮบริด Entry ปีสิบเก้าครับ ราคาสี่แปดเก้าผ่อนอยู่ แปดพันสามร้อย แต่ถ้าเป็นผมนะผมเพิ่มแค่เท่าไหร่เอง ประมาณ สามหมื่น บาทนะมันมันได้ใหม่กว่าสองปีอะไปเอาคันนั้นครับใหม่กว่าสองปีดียังไงอันนี้ผมแนะนำจากจากแบบ ประสบการณ์เลยกันนะครับแล้วที่บ้านผมก็ใช้รถไฮบริดของ Toyota ด้วยนะครับมันเพิ่มแค่ สามหมื่น อ่ะเพิ่มแค่ สามหมื่น บาทแต่รถมันใหม่กว่าสองปีอ่ะ Warranty แบตอ่ะมันคุ้มแล้วนะครับ ผมว่ามันคุ้มแล้วนะที่เพิ่มมาตรงนี้นะครับใครสนใจทักมาได้นะครับผมเชียร์ถ้าให้ผมเชียร์นะผมเชียร์คันปีเบ็ดไปเลยนะแล้วก็คันนี้อีกหนึ่งคันครับที่น่าใช้ หนึ่งจุดแปด ครับ จี อาร์ Sport สีดำไมล์แสนห้าปี สิบเก้า ครับ สิบเก้า ปลายปีเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับเป็นตัวแต่งเดิมโรงงานครับท็อปสุดเบนซินอ่ะนะของ Altis อ่ะจะเป็นรุ่นนี้ทะเบียน สามสี่เก้าสาม นะคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณสัก เก้าพันสองร้อย นะ เก้าพันสามร้อย ขอขออภัย เก้าพันสามร้อย กว่าๆนะเกือบเกือบ เก้าพันสี่ร้อย อ่ะใครสนใจสีดำชุดแต่งเดิมรอบชุดแต่งเดิมโรงงานนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีแล้วมีเป็นรุ่นเดียวของ Altis เลยนะที่มี ตัว Paddle Shift ให้นะ change เกียร์ผ่านพวงมาลัยได้นะครับเบาะก็จะเป็นคนละแบบกับรุ่นอื่นนะทรงสปอร์ตนะครับล้อแม็กสิบเจ็ดลายพิเศษสีดำ จี อาร์ นะครับเพชรยนต์มีนะ จี อาร์ มีคันเดียวเลยคือคันนี้แหละนะครับสนใจทักมาได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง มาครับมาดูคันต่อไปกันนะมีอีกเยอะเลยเนี่ยคุณดูดินะจอดอยู่อีกเยอะเลยคันนี้ สองแปดศูนย์หนึ่ง รถสวยเลยนะครับสองแปดศูนย์หนึ่งคันนี้เป็น เนี่ยแหละที่ผมบอกนะครับไมล์เจ็ดหมื่น หนึ่งจุดแปดไฮบริดพรีเมียมโอ้โหปียี่สิบสองอ่ะไมล์เจ็ดหมื่นนะครับคันนี้ที่ขึ้นรูปไปตอนกลางคลิปนะท้ายคลิปมีแล้วนะคันนี้นะครับเพิ่งเอามาจอดเมื่อวานตอนเย็นนะเมื่อวานตอนเย็นผมไปประจำสาขาสองนะก็เลยไม่ได้มาดูนะครับปกติจะเดินดูอยู่แล้วนะก่อนกลับบ้านนะครับคันนี้ทะเบียนสองแปดศูนย์หนึ่งรถสวยน่าใช้ครับไมล์เจ็ดหมื่น warranty แบตอีกเจ็ดปีอ่ะนะครับโคตรคุ้มครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนสักหมื่นหนึ่งกว่าๆนะได้อัลติสครับประหยัดน้ำมันและโคตรใหม่นะสภาพดีมากนะเพิ่งเข้านะครับล้อแม็กสิบเจ็ดนะครับคันนี้รถสวยเลยนะเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าไม่รู้ถอดเบาะหรือยังนะ อ่ายังไม่ถอดเบาะเดี๋ยวมารีวิวเดี่ยวกันเลยนะคันนี้นะครับรถสวยเลยนะครับคันนี้นะเบาะปรับไฟฟ้าครับ สภาพดีไมล์เจ็ดหมื่นมี blind spot monitor มี cruise control นะกระจกพับข้างแบบออโต้นะมี cruise control แล้วนี่มีไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ครับสภาพดีพลาสติกยังไม่แกะเลยนะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับด้านหลังเบาะก็พับได้นี่เบาะพับได้มีแอร์หลังแล้วสภาพนี่คือแลกรับนะ ใหม่กริปเลยนะครับใครสนใจนะปีสองไมล์เจ็ดหมื่นนะครับสภาพดีรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าคันนี้คุณมาจัดได้เลยคุ้มค่าคุ้มราคาคุณทุกบาททุกสตางค์แน่นอนการันตีครับอ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้แปดเก้าศูนย์สี่นะเป็นปีสิบเก้านะครับเดี๋ยวขอเช็คเลขไมล์ก็จะรู้ราคานะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเปิดภายในให้คุณดูก่อนนะสำหรับคันนี้ คันนี้อ่ะมาดูกันคันนี้ไมล์อะไรเอ่ยไมล์เก้าหมื่นเก้าพันอ๋อคันนี้สี่แปดเก้านะครับไมล์เก้าหมื่นเก้าพันนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปีสิบเก้าปลายปีนะคันนี้สี่แปดเก้าก็ผ่อนอยู่ แปดพันสามร้อย นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันสามร้อย นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจทักมาได้นะอีกหนึ่งคันที่ไมล์ไม่ข้ามแสนนะ อ่ะตรงนี้จอดอยู่สองคัน ห้าสองหกห้า นะครับ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ปี สิบเจ็ด ครับ ราคา สามเจ็ดเก้า นะ ปี สิบเจ็ด ราคา สามเจ็ดเก้า เป็น หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับ นานๆมาทีนะ สเปคประมาณนี้นะครับ ใครสนใจทักมาได้ สามเจ็ดเก้า นะผ่อนอยู่สัก หกพันห้าร้อย อะไรประมาณเนี้ย หกพันสามร้อย ถึง หกพันห้าร้อย แล้วแต่เครดิตคุณนะสภาพดีครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ คันนี้ล่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน คันนี้มีตรวจรถแล้วแล้วด้วยนะ ห้าเก้าเก้า ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ หกหมื่น อ่าคันนี้ต้องบอกงี้ครับ เข้ามาวันเดียวลูกค้าจองซื้อสดนะ แต่เดี๋ยวมีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ สเปคนี้เลย ราคา หกหนึ่งเก้า ไมล์ หกหมื่น กว่าเหมือนกันนะ ไมล์ หกหมื่น กว่าเหมือนกัน แต่คันนี้ติดติดจองลูกค้าผมแล้วนะ จองมา หนึ่งหมื่น บาท ซื้อสดรอรับรถนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวสปอร์ตปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ หกหมื่นสามพัน นะ คันนี้ ห้าเก้าเก้า ครับ ผ่อนหมื่นเดียว แต่ลูกค้าผมซื้อสดไปแล้ว แล้วเดี๋ยวมีเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ เป็นสีขาวมุกนะ สีขาวมุก ไมล์อยู่ หกหมื่น กว่าเหมือนกัน ราคา หกหนึ่งเก้า สีขาวมันจะหายากกว่าและแพงกว่านะครับ อ่าหกหนึ่งเก้า คันนั้นผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นิดเดียวนะครับ แต่คุณได้สีขาวมุกนะ สวยนะครับ สวยก็แล้วแต่คนชอบด้วยกัน แต่ผมว่าขาวมุกก็สวยกว่าบรอนซ์นะนะใครสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ วันนี้พาดูนะ ทั้งโซนพร้อมใช้ครับ ราคาเริ่มต้น สองแสนกว่าบาทสำหรับอัลติสนะ สองแสนปลายๆนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยราคาสูงสุดก็คันนี้เลยนะเข้ามาใหม่ครับ สภาพดีนะราคาคุ้มค่าแบบนี้นะครับ ใครสนใจอัลติสมือสองสักคันทักมาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ